สวัสดีพี่ช่างนะคะ วันนี้ทางร้านมาจัดโปรโมชั่นนะคะ ตู้เชื่อมนะคะ ตัวรุ่นใหม่เลยนะคะ ตัว 650 แอมป์นะคะ ทุกตัวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวขายดีของทางร้านนะคะ จะมีตู้เชื่อม AP ตู้เชื่อม BKK ตู้เชื่อม ZARD นะคะ ตัวนี้สีส้มนะคะ สีฟ้า สีดำนะคะ ในราคาทั้งหมดนะคะ 1,890 บาทเท่านั้นนะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ ในกล่องนะคะจะมีสายดินนะคะให้ 3 เมตรนะคะ สายเชื่อมนะคะ 10 เมตรนะคะ ตัวนี้เป็นแปรงเคาะเซรามิกอย่างดีนะคะ แล้วก็ตัวแปรงเคาะนะคะ หน้ากากเชื่อมนะคะ ถุงมือเชื่อมนะคะ 1 คู่นะคะ แถมต่อที่ 1 นะคะ เรามาจัดโปรนะคะ ซื้อนะคะตู้เชื่อมนะคะ กับสว่าน3หุนกับเจีย4นิ้วนะคะ ในราคา 2,550 บาทเท่านั้นนะคะ ในกล่องนะคะก็จะมีหินขัดให้ใบตัดไม้ใบตัดปูนนะคะ ใบขัดใบเจีย แป้นขัดกระดาษทราย ตัวตีนตุ๊กแกอะไรอย่างนี้ติดเพื่อขัดไม้ได้ แล้วก็อันนี้ขัดเงานะคะ สว่าน3หุนกับเจีย4นิ้วตัวนี้นะคะนี่นะคะสว่าน3หุน ก็จะอยู่ 500 วัตต์นะคะ อยู่ 3,000 รอบต่อนาทีนะคะ สามารถปรับซ้ายปรับขวาได้ นะคะ แล้วก็เจียนะคะ เจีย4นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ 850 วัตต์นะคะ 12,000 รอบต่อนาทีนะคะ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ทองแดงแท้ๆเลยนะคะ โอเคแถมโปรที่ 2 นะคะ ต่อที่ 2 อันนี้เพิ่ม 100 บาทนะคะ ได้ไปเลยนะคะ แว่นตาเชื่อมนะคะ ตัวนี้เป็นแบบสวมนะคะ หรือจะเปลี่ยนเป็นคาดหัวก็ได้นะคะ นี่เลยเพิ่มอีกแค่ 100 บาทเท่านั้นนะคะ เราบอกเจ้าหน้าที่ทางร้านได้เลย โอเค เรามาดูตู้เชื่อมกันนะคะ ตู้เชื่อมตัวนี้นะคะ เป็นแบบ 650 แอมป์ใหม่นะคะ จะเป็น 3 ปุ่มปรับ 2 หน้าจอนะคะ ด้านหลังทุกตัวนะคะ จะมีสวิตช์เบรกเกอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะลองปิดให้ดูนะคะ มันจะสำรองไฟ 5 วินาทีนะคะ ก็จะดับเองนะคะ กันไฟกระชากนะคะ เห็นไหมคะ เครื่อง AP ตัวนี้อยู่แล้ว เปิดใหม่เนี่ย ตามนี้เลย โอเค เราจะทวนราคากันอีกรอบนึงนะคะ ตู้เชื่อมนะคะ พร้อมอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องตามนี้นะ 1,890 บาท เราเลือกตู้เชื่อม 1 ตู้นะคะ จับคู่กับสว่าน3หุนเจีย4นิ้วในราคา 2,550 บาท ส่วนใครอยากจะได้แว่นตาเชื่อมนะคะ ก็เพิ่มแค่ 100 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจสั่งซื้อยังไงก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ